อันนี้มาเครื่องชงกาแฟอัตโนมัติ คอกาแฟไม่ควรพลาดครับงานนี้
อ่าต้องเชื่อมชงกาแฟ
มันมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นมาถึงทำเครื่องนี้ขึ้นมา
อ๋อในเวลาผมได้เห็นพวกงานประชุมสัมมนาครับ
อ่ะ ครับ
แล้วก็ในช่วงพักเบรกใช่ไหมครับมันก็จะต้องมีอ่าการเสิร์ฟอาหารว่างและเครื่องดื่มอะไรเงี้ยครับ
อ่า อ่า อ่า
ก็ต้องใช้บุคลากรไปชงกาแฟอะไรเงี้ยครับ
อ๋อโอเค
มันสิ้นเปลืองเวลาอะไรเงี้ย
สิ้นเปลืองเวลาใช้แรงงานคนแทนที่จะเอาไปทำอย่างอื่น
ก็เลย ใช่ครับครับผมก็เลยคิดสิ่งนี้
อ่า คิดตัวนี้ขึ้นมาอ่ะตัวนี้ใช่ไหมเนี่ย
ครับผม
ผม
มีส่วนประกอบหลักๆที่ผู้ใช้คนรู้ตรงไหนบ้าง
ก็มีส่วนนี้ครับ
อ่าอันนี้คืออะไรมั้ง
เป็นสวิตช์ควบคุม
ตรงนี้
สวิตช์ควบคุม
หรือว่าสวิตช์เลือกเมนูอาหาร
ครับผม
ก็จะมีอะไรนะไอกาแฟ
มีกาแฟ ครีมน้ำตาล
น้ำตาลคือถ้ากดไปเนี่ยคือได้ครบตัวนี้
ใช่ครับครับมันจะมาผสมกัน
อ๋อ คือบางคนถ้าต้องการกาแฟดำอย่างเดียวก็
ไม่ใช่ครับได้เลย
อันนี้อ่าบางคนไม่กินหวานน้อยก็ไม่ต้องกด
ครับผมครับครับ
อะไรเงี้ย อ่าตัวนี้คร่าวๆมีตัวไหนอีก
มีตรงนี้ครับ
อ่าตัวนี้คือ
ตรงนี้ก็คือตอนเราเปิดเครื่องใช่ไหมครับก็จะขึ้นกำลังต้มน้ำอย่างเงี้ยครับ
เป็นสถานะเครื่อง
กำลังอ๋อแสดงรู้ว่าน้ำกำลังร้อนแล้วตอนนี้
ใช่ครับใช่ครับ
อ่าพร้อมทำงาน
ครับมีน้ำหมดมีถ้วยหมดอะไรอย่างงี้
น้ำหมด อ่า
เซ็นเซอร์ครับ
อ่าโอเคอะไรอีกปึ๊บ ไอ้ตัวนี้คืออะไร
อันนี้คือ
อ่าอันนี้เป็นเป็น
อันนี้ไม่เกี่ยวเป็นชื่ออย่างเดียวอันนี้
ไม่เกี่ยวครับ นี่เป็นเป็นจอแสดงราคาเวลาเราหยอดเหรียญเข้าไปอย่างเงี้ยครับ
มันจะแสดงว่าเราหยอดไป
อ๋อ
เออ
เท่าไหร่
หยอดกี่บาทอ่า
ครับ
มีสแกนอะไรอย่างเงี้ย
เอานี่สแกนสำหรับ
ใช่ครับ
สำหรับอะไรจ่ายตังค์หรือว่าไง
ครับผมจ่ายตังค์แล้วก็เดี๋ยวจะมาขึ้นหน้าจอนี้ครับ
ครับ
ครับแล้วข้างล่างคือ
นี่ช่องรับแก้วครับ
ด้านล่างนี้เป็นช่องรับแก้ว
อ๋อนี่เปิดได้พอเปิดปุ๊บข้างในก็จะเป็นลักษณะเป็นอ๋อข้างในมีลักษณะเป็นกลวยอะไรทักอย่างเป็น
ครับผม
เราสามารถเอาแก้วไปวางได้ถ้าเราพกแก้วมาเองวางไว้ตรงนี้ครับ
อ๋อก็คือเอาใส่เข้าไปน้ำก็จะไหลออกมา
ใช่ครับ
แต่ถ้าเรากดไปตรงๆเลยมันก็จะเป็นการใช้แก้วของเครื่องแทน
แก้วมันจะตกลงมาครับ
อ่าโอเคอ่าเดี๋ยวดูส่วนประกอบคร่าวๆด้านนอกกันอ่าด้านนี้ ด้านนี้เป็น
นี่เป็นชุดชุดจ่าย
เป็นชุดจ่ายเป็นชุดรับ
ชุดหยอดเหรียญครับ
ชุดรับเหรียญ
รับเหรียญ
ครับผม
เหรียญขั้นต่ำเท่าไหร่
สิบ สิบบาทเท่านั้นครับ
เหรียญสิบบาท
สิบบาท
หรือจะเปลี่ยนเป็นเหรียญอื่นก็ได้ครับ
อ่าโอเคสามารถตั้งอะไรได้นะ
ใช่ครับ
อ่าโอเคแล้วด้านข้างนี้มีอะไรไหม ข้างนี้ก็มีเห็นมีกุญแจคืออะไรเนี่ยกุญแจตัว
ข้างไม่มีอะไรครับ
นี่คือกุญแจ
นี้
กุญแจเปิดเปิดเครื่องได้ครับ
เปิดไป เปิดเปิดมาในเครื่องนะ ก็จะเห็นภายเห็นภายในเครื่อง
อ๋อด้านในอ่าขอดูด้านในนิดนึง ด้านในก็จะเป็นเอาแก้วใส่ไว้ในนี้
ใช่ครับ
มีแก้วเครื่องครับใส่บรรจุได้ยี่สิบห้าแก้ว
ยี่สิบห้าแก้ว
สูงสุด
อันนี้ก็จะเป็นพวกกระบอก
เสร็จปุ๊บ
จะเป็นกระบอกใส่วัตถุใส่วัตถุดิบครับ
กระบอก กาแฟ อะไรนะอ่าผงอะไรนะครีม
ครีม กาแฟครีมน้ำตาล
ครีมน้ำตาล อันนี้จะเป็นโกโก้อย่างเงี้ย
โอ้ไอตัวนี้มันสถานะที่ว่ามันอยู่ด้านตรงนี้ป่ะมันตัวเดียวกันไหมใช่ตัวนี้ไหม
ใช่ ใช่ครับ
ครับครับ
อืม
ครับ
อ่าโอเคอ่าด้านในเป็นแบบนี้อ่ะอยากเห็นอยากเห็น
ครับ
อยากเห็นทำไงทำงานยังไงตัวนี้
ครับ อ่าโอเคครับใช้แก้วครับ จะเป็นกาแฟนะ
ก็คืออ่ามีคนจะมาชงกาแฟแล้วอ่าทำไงให้เบื้องต้น
ก็เดี๋ยวเรา
สมมุติหยอดเหรียญไปแล้วนะครับผม
อ่าสมมติหยอดเหรียญไปเรียบร้อยอ่า
แล้วก็นำแก้ว
เรามีแก้วส่วนตัวมา
เดี๋ยวเดี๋ยวครูครูหยอดจริงเลยดีป่ะ อันนี้ สิบบาทนะอ่ะ
ครับผม
ครับสิบบาท
โอเคจัดมากาแฟดำด้วย
เอากาแฟดำใช่ไหม
กาแฟดำ
เราก็ต้องกดแก้วส่วนตัวก่อน แก้วแก้วใส่เข้าไป ในช่องใส่ ใส่เข้าไปให้สุดนะครับ
อ่าดันเข้าไปให้สุด
ให้มันสุดอย่างนี้ แล้วเราก็ปิด
อ่าปิด
แล้วเราก็เลือกได้เลย
เลือกได้แล้ว
อ่ากาแฟดำปุ๊บกดเข้าไป
มันก็จะทำงานนะครับพอทำงานจอจะกระพริบก็คือ แสดงว่าทำงานอยู่นะครับ
อ่าฮะ
แต่ถ้าจอหยุดกระพริบเมื่อไหร่ก็คือเสร็จแล้ว
อ่า
เนี่ยครับ
ใช้ใช้เวลานานไหมไม่นาน
ยี่สิบวิครับ
วิครับ
ยี่สิบวิอ๋อแป๊บเดียว
ยี่สิบวินี่คือรวมการเอานิ้วไปกดปุ่มด้วยอะไรอย่างเงี้ยด้วยนะครับ
อ่าอ่าอ่า
ประมาณนี้ครับ
ก็จะเสร็จแล้วครับ
อ๋อฮะ
ก็จะได้กาแฟ
โอ้กาแฟดำร้อนไหมเนี่ย
ร้อนครับ
เดี๋ยวกินแล้วมันจะอะไรนะป่ะ
ร้อนร้อนร้อนมากครับ
ร้อนนะครับ
ร้อนด้วยล่ะโอ้โห
อุณหภูมิน้ำเราต้มมาที่เก้าสิบองศาครับ
เราสี่องศาเลย
ครับผม
เดี๋ยวฝากไว้หน่อยได้ไหม
ได้ครับ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวครูมาโอ้โห จับอย่างร้อนแสดงว่าร้อนจริง
ร้อนนะครับ
ตอนนี้ในฐานะนี่พร้อมทำงานใช่ไหม
พร้อมทำงานครับ
อืมร้อน
ยังไงก็ต้องรอให้มันพร้อมทำงานครับ
อ่า อ่าแล้ว ถ้ามีคนสนใจราคาแพงไหม
เอ่อผมตั้งราคาขายไว้ที่เครื่องนี้หมื่นห้าครับ
หนึ่งหมื่นห้าพันบาท
ใช่ครับ
ในในท้องตลาดมีไหมเครื่องมัน
มีมีครับแต่ว่าของเรามันดีตรงที่ว่าน่าจะเอ่อไม่แน่จะราคาถูกกว่าครับ
อ่า
หมื่นห้า ที่ผมเห็นมันสาม
ของเราถูกกว่านะอ่าก็ได้มีเขาเรียกอะไรมีจุดขาย
ครับผม ครับผม
อ่าโอเคพวกเราอยู่แผนกอะไรเนี่ย
อิเล็กทรอนิกส์ครับ
อิเล็กทรอนิกส์อ่าวิทยาลัย
ครับ เทคนิคนครนายกครับ
โอเคขอบคุณมากขอบคุณมากครับครับครับ
ครับขอบคุณครับ
มีอะไรจะเสริมเพื่อน ไม่มีบอกหมดแล้วอ่าโอเคกาแฟฝากไว้ก่อนเดี๋ยวครูจะเดินแถวเนี้ยถ้าเจอไงก็เรียกนะ